รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้ามารับชมแล้วช่วยกันกดไลค์กดติดตาม เป็นแรง support ให้ช่องเราด้วยนะคะ รถสวยๆค่ะมาให้ชมกันเช่นเคยนะคะ ราคาแบบจับต้องได้ เอาไปใช้งานกันแดดกันฝนกันลมสบายๆเลยค่ะ แต่ต้องแจ้งกันก่อนนะคะว่าต้องไปตามสภาพในราคานี้นะคะ กับรถ Toyota Altis ปีศูนย์สี่ ตัว E ระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ มี Airbag นะคะ รถขับได้ปกติไม่เคยติดแก๊ส หน้าหลังเดิมๆค่ะ ไม่เคยเป็นแท็กซี่นะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเกียร์ขับขี่ได้ปกติค่ะ ช่วงล่างยังดีอยู่ แอร์เย็น สีสันรอบคันพอได้นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะทุกท่าน ขับขี่ง่ายสบายคล่องตัว ภายในกว้างๆ เอกสารมีครบ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สนใจสามารถเข้าไปดูด้วยตนเองได้นะคะ ติดต่อนัดหมายโดยตรงกับผู้ขายและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ admin เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ admin ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ